สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 26 นาทีรายการสดนะครับ วันนี้มีประเด็นเรื่องอุ้มบุญอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมเชิญมาในห้องส่งนะครับสวัสดีครับ เป็นแม่อุ้มบุญซึ่งรับจ้างจากเอเย่นเพื่อให้อุ้มบุญเด็กซึ่งตอนแรก น้องเข้าใจว่าจะเป็นกรณีคู่สามีภรรยาที่อยากจะมีบุตรแต่มีบุตรไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยมารับจ้างอุ้มบุญหรือมาจ้างทำอุ้มบุญเนี่ยนะครับ สุดท้ายเป็นเด็กแฝด แต่เธอมารู้ในเวลาต่อมาว่าไม่ใช่คู่สามีภรรยาแต่เป็นคู่รักร่วมเพศก็คือชายรักชาย ได้เจอกับเจ้าของน้ำเชื้อ
ค่ะ
มีประเด็นที่น่าสนใจสำหรับน้องก็คือว่า กำลังจะถูกขอให้ไปคลอดในต่างประเทศ
ค่ะ
คือจะไม่ให้คลอดในเมืองไทยให้ได้
ค่ะ
แต่สุดท้ายเป็นโศกนาฏกรรมนะครับเพราะว่าเด็ก เสียชีวิต
ค่ะ
คลอดก่อนกำหนดเป็นเด็กแฝดผู้ชายทั้งคู่
ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่า เป็นยังไงครับที่กลายเป็นว่าไป รับจ้างอุ้มบุญให้กับ ชายรักชายก็คือรักร่วมเพศเนี่ย ไม่รู้มาก่อน
ไม่รู้ค่ะ พอรู้มาก็เสียใจเพราะว่าไม่คิดว่า
ไม่รู้เลย
จะเป็นรักแบบเนี้ยค่ะคือว่าอยากคิดในความคิดคือว่าหนูเข้าใจว่าเขาเป็นพ่อแม่ที่มีบุตรยากจริงๆแล้วก็อยาก
ครับ
มีความรักที่ อยากมีลูกไว้เป็นแทนตัวแทนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าหนูคิดว่าเป็นแบบนั้น ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นแบบ ชายรักชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอรู้ว่าเป็นชายรักชายตอนแรกเนี่ยนะฮะ เรากลัวอะไร
กลัวว่าเขาจะไม่เอาลูกที่เราอุ้มเนี่ยค่ะ ไปเลี้ยงแบบไหนเป็นแบบไหนดีไหมอะไรเงี้ยค่ะในความคิดที่ความรู้สึกตอนนั้นที่รู้
ก็คือไม่รู้จะเอาไปเลี้ยงยังไงว่างั้นเถอะก็เลยเป็นห่วงเด็กในท้อง
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นแม่ที่แท้จริง
ค่ะ
ทางสายเลือดก็ตามที
ค่ะ
หรือยังไงทีนี้ เป็นน้ำเชื้อของชายหนึ่งในสองคนนี้แน่ๆ
ค่ะ
แต่ไข่เป็นของเราหรือเปล่า
ไข่ก็ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ก็เป็นไข่บริจาคอีกทีนึง
เรารู้ว่าเป็นใครบริจาค
ค่ะเพราะว่านายหน้าเป็นคนบอกว่าเป็นไข่บริจาคนะ เราก็รู้ค่ะว่าเป็นไข่บริจาค
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทายาททางสายเลือดของเรา
ไม่ใช่ค่ะ
แต่เอามาฝากเราให้กำเนิดเด็กขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ย้อนกลับไป เป็นยังไงไปยังไงถึงไปรู้จัก เครือข่ายที่จะให้มาจ้างเราอุ้มบุญ
เพื่อนบ้านติดต่อมาค่ะ เพื่อนบ้านนี่เขาทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ในบ้านของนายหน้าค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ได้ดูแลพวกอุ้มบุญนี้แต่ว่าเขาไม่ได้ชักชวนนะคะอันนั้นอะแต่ว่าเขาก็เห็นว่า คงจะมีรายได้ดีอะไรเงี้ยเขาก็ชวนค่ะ ชวนเพื่อมาให้ทำตรงนี้ แล้วเราก็คิดว่า ถ้าก็คือความเข้าใจครั้งแรกเหมือนที่บอกทีแรกอะค่ะ
ครับ
ว่าเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย ไม่ได้รับทราบว่าเป็นคู่เกย์แบบนี้ค่ะ
คนที่ชวนเนี่ย
ค่ะ
ทำการอยู่ในบ้านนายหน้า
ค่ะ
แล้วเขามาชวนว่ายังไงเขาแนะนำว่ายังไงมันดียังไงอะไรยังไง
พี่เขารับทำแบบเนี้ยพี่สนใจไหมหนูก็ยังไม่ได้บอกว่าสนใจไหมคือว่า1 ถึง 2 อาทิตย์ผ่านไป หนูก็ยังรอฟังเขาอยู่เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดพี่โอเคนะค่าจ้างเนี่ย500,000นะ แบบไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ว่านั่งนั่งนอนนอนอุ้มบุญอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าให้อยู่ในสายตาของเขาอะไรเงี้ย เราก็ยังคิดอยู่พอประมาณเดือนนึงผ่านไป เราก็ โทรกลับไปถามเขาว่ายังรับคนอุ้มบุญอยู่หรือเปล่า
ครับ
เขาก็บอกว่า ยังรับอยู่พี่ แต่ว่าพี่ต้องมาให้เขาดูตัวก่อนนะ ถ้าเขาดูตัวผ่านพี่ก็ได้ โดยในขณะนั้นหนูก็ไม่ทราบว่าเขาได้ค่านายหน้าอีกทีนึง คือว่าเขาได้เรามาก็คือว่าคิดเป็น หัวละ50,000 บาท
หมายถึงตัวคนที่ชวน
ค่ะ
หรือตัว
ผู้ชักชวนเขาจะได้50,000 บาทจากการชักชวน
ไม่ใช่ตัวในหน้าเอง
ไม่ใช่ค่ะ
ก็คือคนที่ทำงานในบ้านนายหน้านี่แหละ
ค่ะ
เรามารู้ในภายหลังว่าเขาได้ค่านำเข้า
ค่ะ
ชวนเรามาเนี่ย
ค่ะ
ได้ 50,000นะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นเราคิดยังไงเราจินตนาการยังไงคือ500,000ถูกไหมฮะที่เรารู้เบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ว่าได้500,000แล้วนั่งนั่งนอนนอนรอจนคลอด
ค่ะ
น้องมีลูกมาก่อน
ค่ะเพราะว่าเคสพวกนี้เขาจะไม่รับตัวผู้หญิงโสดผู้หญิงไม่เคยมีลูกเขาจะไม่เอาค่ะ
มีลูกมาแล้ว อันนี้ที่เขาบอก
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราคิดยังไงตอนนั้นถ้าไปรับจ้างอุ้มบุญเอาลูกคนอื่นมาอยู่ในท้องเราตอนที่เราคิดนะ
ค่ะ
เป็นยังไงเราคิดยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นที่หนูคิดคือว่า ทีแรกเลยหนูคิดว่า มันก็เป็นการ คือว่าน่าจะได้บุญนะแล้วได้เงินคือว่าเราก็อยากได้มาจุนเจือครอบครัว
อืม อืม
ลูกเราก็เรียนและอีกอย่างหนึ่งลูกคนเล็กของหนูก็กินทั้งนากินทั้งนม
อืม อืม
ใช้ทั้งทุกอย่าง
อืม
คือว่าเราก็อยากได้เงิน มาใช้จ่ายส่วนนั้นแล้วก็ช่วยครอบครัวด้วยนะคะ
อันนี้พูดกันตรงๆก็จะได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนี่แหละเพราะต้อง500,000
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะใช้เวลาประมาณสัก9 เดือน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งคิดว่าเป็นการทำบุญ
ค่ะ หนูคิดว่า ยังไงหนูก็ได้บุญเพราะว่าหนูทำให้เขาสมหวังคือว่าเขาไม่มีลูก
อืม
แล้วก็เป็นห่วง แบบห่วงรักของเขาคือว่าโซ่ทองของใจที่ว่ามีลูกเหมือนที่เรา
อืม
มีครอบครัวมีลูกเหมือนของเราเนี่ยค่ะ
อืมครับ พอเข้าไปติดต่อกับ นายหน้า
ค่ะ
ก็คือคนที่ชวนก็พาไปเจอ ทำอะไรยังไงบ้าง
ก็เริ่มแรกเขาจะมีนายหน้าของคนไทย แล้วก็มีนายหน้าของชาวต่างชาติอีกคนนึงค่ะ
อืม
เขาจะโทรเรียกกันคือว่าของเรานี่เขาจะโทรให้เรามาดูให้มาดูตัวก่อน
อืม อืม
พอดูตัวเสร็จเรียบร้อยเขาก็ จะให้ทานยาปรับสภาพร่างกาย
ดูตัวนี่เขาถ่ายรูปเรา
ค่ะ
แล้วส่งไปที่ไหนอะไรไหมเขาบอกไหม
ค่ะ ไม่ได้บอกค่ะคือเขาถ่ายรูปเรานี่ส่งไปให้ลูกค้า
อืม อืม
พอลูกค้าส่งข้อความกลับมาว่าโอเคนะคนนี้ได้
อืม
เขาก็ จะวางโปรแกรมยาคือว่าให้เรากินยาวิตามินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ค่ะพอครบกำหนดที่จะ ทานยาเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีการ ตรวจความพร้อมของมดลูกค่ะ
อืม
หนาบาง
อืม
ได้ไหมพร้อมที่จะอุ้มไหม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าได้เขาก็จะนัดมาฝังตัวอ่อนอีกครั้งหนึ่ง
แต่เรารู้ว่าตอนที่เขาถ่ายรูปเราแล้วส่งไปให้คนจ้าง
ค่ะ
เรารู้ว่าเขาบอกว่าเขาส่งไปให้คนจ้างดู
ค่ะ
แล้วตอบเราว่าโอเคไหม
ค่ะ
คือขอดูตัวก่อน
ค่ะ
ก่อนจะตรวจร่างกายถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้พอโอเคปุ๊บปรับสภาพร่างกาย นานไหมปรับสภาพเตรียมตัว กินยาปรับสภาพ
อยู่ที่ประจำเดือนของเราค่ะ
อืมอืม
เขาจะตรวจทุก วันประจำเดือนวันที่2ค่ะ
อืม
ถ้าประจำเดือนวันที่2มาเขาก็จะนัดตรวจเลย
อืมอืม
ถ้าโอเคเขาก็จะนัดอีก3วัน5วันหรือ 7วันอะไรเงี้ยมาฝังตัวอ่อน
อืม ไปฝังที่ไหน
ฝังที่คลินิกค่ะ
คลินิกแถว
แถวแถว รถไฟฟ้า BTS ศาลาแดงอะค่ะ
แถวศาลาแดง
ค่ะ
ไม่ใช่เอา IVF ที่เป็นข่าวโด่งดัง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คุณหมอที่เป็นข่าวโด่งดังนี่
ไม่ใช่ค่ะ แล้วหนูคิดว่ามันคงไม่มีแค่
เป็น
IVF อะไรนี่คือว่ามีหลายที่
อืม
ที่ในสังกัดที่ในหน้าของหนูหาไปทำ
อืมมีหลายที่
ค่ะ
เราตกลงเราได้ยังไงค่าจ้าง500,000
ค่าจ้างเขาบอกว่าถ้าเดี่ยวคือลูกคนเดียวเขาจะให้500,000ค่ะ
อืม
ในระหว่างที่ตั้งท้องอยู่จะให้เงินเดือน10,000 บาทต่อเดือน แล้วถ้าเป็นแฝดคือคู่เขาจะให้600,000ค่ะเงินเดือนก็10,000 บาทต่อเดือนเหมือนกัน
แต่10,000 บาทก็จะหักจากไอ้500,000หรือ600,000นี่ หรือให้ต่างหาก
ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะฮะ ถึงเวลาเราเริ่มได้เงินเมื่อไหร่เริ่มฝังตัวอ่อน
หนูฝังตัวอ่อนวันที่23 มีนา 57ค่ะ
23 มีนาที่ผ่านมา
ค่ะ
ฝังตัวอ่อนที่คลินิกแห่งนี้แถวศาลาแดงแล้วก็ให้เงินเลยไหม
ค่ะ เขาให้เงินรอบแรกคือว่าเป็นค่าใช้จ่ายประมาณ 5,000 บาท
ตั้งแต่
ตั้งแต่วันที่ใส่ตัวอ่อน
วันนั้นที่ใส่ตัวอ่อนให้ 5,000
ค่ะ ค่ะ
แล้วจากนั้น
และหลังจากนั้นถ้ามาอัลตราซาวด์อีกรอบแรก
อืม
ประมาณที่18 เมษายนค่ะ
อืม
จะได้เพิ่มอีก 10,000
18 เมษาให้อีก10,000 แล้วตกลงเขาเองไงหลังจากนั้นจะโอนเข้าบัญชีให้หรือไงฮะ
ค่ะ ค่ะ คือว่าถ้าเกิดมาหาหมอแล้วตรงก็จะไม่โอนเข้าบัญชี ก็คือว่าจะรับกับตัวนายหน้าเอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงก็หมายถึงว่าเราอยู่ที่บ้านเราหรือว่าอยู่ตรงไหนเงี้ยเขาก็จะโอนเข้าบัญชีให้เราค่ะ
ต้องมาตรวจครรภ์ทุกเดือนไหม
ทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือนที่นี่
แต่หลังจากที่ใส่นั่นคือว่า หนึ่งอาทิตย์จะต้องฉีดยากันแท้งทุกอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งสัปดาห์หลังจากฉีดตัวอ่อน
แล้ว ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องฉีดยากันแท้งได้ยังไงอีก
ค่ะ ถูกแล้วเขาก็จะแต่ปกติเขาทั่วไปเขาจะให้อยู่ที่บ้านของเขาอะค่ะ บ้านที่เขาเตรียมไว้
อ๋อกรณีนี้เป็นในหน้ากรณีพิเศษ ถ้าเราอุ้มบุญเราต้องไปอยู่บ้านเขา
ค่ะ ค่ะคือทุกรายเขาจะเป็นแบบนี้หมด ที่ว่าเป็นนายหน้าคือว่าเขาจะดูว่า ติดไหมแท้งมันจะแท้งภายใน3 เดือนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาจะให้อยู่ถึง3 เดือนนะคะ
พ้น3 เดือนก่อน
ค่ะ
ให้มั่นใจว่าติด
ค่ะ
แล้วเรารู้ตอนไหนว่าแฝด
พอเขาอัลตราซาวด์ครั้งแรกมันเป็นครั้งที่2ค่ะอัลตราซาวด์ครั้งที่2ก็ห่างจากระยะประมาณ2 อาทิตย์อะค่ะ จากอัลตราซาวด์ครั้งแรก
ครับ
ค่ะก็รู้ว่าเป็นแฝดเพราะรอบแรกคิดว่า หมอแพทย์เขาก็ยังบอกว่า เป็นคนเดียวได้คนเดียว
ครับ
แต่พออัลตราซาวด์ครั้งที่2เขาก็บอกว่าเป็นแฝด
อายุครรภ์กี่เดือนตอนนั้นท้องกี่เดือนถึงรู้ว่าแฝด
เขาอัลตราซาวด์ทุกงวดทุกรอบอะค่ะ ที่ไปหาเพราะว่ารอบแรกๆนี่เขาก็พยายามลุ้นว่า ได้กี่ตัวอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็ใส่ เขาไม่ได้ใส่ตัวเดียวอะเขาใส่ตัว2 ตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็จะประเมินว่ามันติดมากติดน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
พอปุ๊บ ติดแฝด
ค่ะ
พอเรารับแจ้งเราไม่เคยตั้งครรภ์แฝดมาก่อนถูกไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
ชีวิตของเราเองเนี่ยไม่เคยท้องแฝดมาก่อน
ไม่เคยค่ะ
พอแฝดปุ๊บแน่นอนเงินจะเพิ่มจาก 500,000 เป็น 600,000
ค่ะ
แล้วเราคิดยังไงตอนนั้น
ก็ คิดดีใจค่ะ ก็ดูแลแล้วก็อุ้มคือว่าอุ้มท้องตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าเขา เป็นคนเดียวค่ะที่แรกอ่ะคือรู้ ก็ดีใจแล้วก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงเขาแบบอุ้มท้องเขาเหมือนลูกเรา อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ กินอาหารก็เลือกกินก็ไม่ ไอ้ที่ว่าแบบเคยกินปกติก็กินไม่ได้เขาก็กลัวลูกเขาแท้ง
ใช้คำว่าลูกเขา
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเป็นลูกเราไหม
ลูกเราด้วยเพราะว่าเขายังไงเขาก็กินจากเราอยู่แล้วอะค่ะ
ก็อยู่ในบ้านของนายหน้ากี่เดือน3 เดือน
ค่ะ
จนกระทั่งมั่นใจว่าอยู่ละ
ค่ะ
ก็ออกมาอยู่ที่บ้านตัวเองไหม
กลับค่ะกลับบ้านตัวเองเพราะว่ามีลูกเล็กๆอยู่รออยู่ค่ะ
กลับบ้านตัวเอง แต่ว่า3 เดือนนั้นก็ไม่ได้อยู่ดูลูกตัวเองเลย
ค่ะ ฝากย่าไว้ค่ะ
ฝากย่าไว้ ลูกของเราเองตอนนั้นยังขวบหนึ่งมั้งฮะ
ลูกหนูประมาณ
ตอนนั้นตอนที่เราท้องที่ไปอยู่บ้าน3 เดือนเนี่ย
ขวบ5 เดือนค่ะ
ขวบ5 เดือน ก็ต้องจากลูกตัวเองไป3 เดือน ความจริงยังเป็นลูกอ่อนอยู่
ค่ะ
เพื่อจะไปอยู่ที่บ้านนายหน้าให้มั่นใจว่าเด็กติดแน่ๆอ่ะพอเด็กติดปุ๊บกลับไปอยู่บ้าน จากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อ
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาหมอค่ะ
แล้วตอนไหนถึงได้รู้ว่าเอ้าไม่ใช่คู่สามีภรรยาชายหญิง
วันที่27ที่ผ่านมาค่ะ
27ที่ผ่านมาคือ27เดือน
สิงหา
สิงหาที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นท้องกี่เดือน มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาประมาณ6
เข้าเดือนที่6
เดือน
ค่ะ
เป็นยังไง
คือว่าเจ้าของเขามาค่ะเขาบอกเขาติดต่อผ่านนายหน้ามา ว่า อยากเจอคนอุ้มท้องให้ เขาก็เลยนัดทานข้าวกันค่ะ
ครับ
ทานที่แถวแถว สีลมมา ก็ได้ทานข้าวกับเจ้าของเขาแล้วก็เห็นเขา ก็ดูกระตุ้งกระติ้งก็เลยแบบ ก็ยังไม่กล้าถามนายหน้าค่ะ พอนายหน้าบอกว่ากินข้าวเสร็จเดี๋ยวกลับไปส่งที่พักนะเพราะว่ามาพักอยู่กับเขา2 วันค่ะวันนั้น เขาก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าของเธอ ในนะของเธอเนี่ยเจ้าของเขาเป็นคู่เกย์นะ แบบ ความรู้สึกเสียความรู้สึกมากเลยค่ะที่แบบความที่เราเป็นแม่เหมือนกันนะคะก็คิดว่า เราทำอะไรอยู่ ความรู้สึกเราไม่ใช่แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าเขาจะเลี้ยงลูกที่เราอุ้มมาเนี่ยคือลูกเราอะได้ไหมถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ
ก็ คู่เกย์นี่เป็นคนชาติไหน
ไต้หวันค่ะ
คนไต้หวันอันนี้นายหน้าบอก
ค่ะ
และเขาวันนั้นพอเขาเห็นเราปุ๊บพร้อมกับเด็กในท้อง6 เดือนท้องก็ใหญ่ละ
ค่ะ
เขาทำยังไงสองคนนี้มาสองคนเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะเขามาคนเดียว
ออกมาคนเดียว
ค่ะ
เขาว่าทำไง
เขาก็ แต่หนูคุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรอกค่ะนายหน้าเขา สื่อสารให้เขาก็บอกว่าเขาดีใจนะที่เห็นท้อง ดูสมบูรณ์แล้วก็ท้องใหญ่ดูแข็งแรงดีอะไรเงี้ย พอ เขาก็ นายหน้าบอกว่าขอให้เขาจับท้องหน่อยสิ หนูก็ให้เขาจับค่ะ ให้เขาสัมผัสเขาก็รู้สึกดี แต่ว่าหนูในความรู้สึกของหนูคือว่าถึงเขาจะเป็นเจ้าของน้ำเชื้อหรือว่าพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่ค่ะคือว่ามันไม่ใช่ ในความรู้สึกของหนูคือว่าเขามันไม่ใช่แบบแม่เหมือนเราไงค่ะ
จะรู้สึกว่าเด็กที่เกิดขึ้นมาตอนนั้นอยู่ในท้องเราโตออกคลอดออกมาจะไม่มีแม่เหมือนเรา
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคู่ชายรักชาย
ค่ะ
กระตุ้งกระติ้งเห็นชัดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นอกจากที่นายหน้าบอกว่าเขาเป็นคู่ชายรักชายนะ
ค่ะ
นะฮะแต่สุดท้ายก็มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ก็กลับมาแล้วยังไงถึงเขาจะต้องให้ไปคลอดในต่างประเทศที่จีนเหรอ
ก่อนหน้านี้นายหน้าบอกว่าน้องมีทะเบียนสมรสใช่ไหมบอกค่ะหนูก็เลยบอกว่า แล้วทำไมคะเขาหนูก็เลยถามนายหน้าอีกนายหน้าเขาบอกว่า คือถ้าคนมีทะเบียนสมรสเนี่ยมันออกนอกประเทศแล้วมันจะยากขอให้น้องไปหย่าได้ไหม หนูก็เลยจัดการไปหย่า
ไปหย่าให้ด้วย
ค่ะ พอไปหย่าให้ปุ๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาแจ้งเกิดเป็นพ่อนะเดี๋ยวจะให้รายชื่อไปเขาก็ไม่ได้ให้หนูมาหรอกค่ะ พอเสร็จแล้วหนูก็ บอกกับเขาว่าไม่อยาก เขาก็บอกว่าไม่อยากจะไป มันไม่ใช่บ้านเรา อันดับแรกคือว่ามันไม่ใช่บ้านเราหนูไม่อยากไปอันดับที่สองคือหนูสื่อสารเขาไม่เป็นอันดับที่สามคือหนูเป็นแม่ ลูกหนูที่อยู่ทางนี้ล่ะ เขาบอกว่าสามารถเอาลูกไปเลี้ยงได้ หนึ่งคนภายในสองคนนะคะ คน
ต้องไปอยู่นานเท่าไหร่
ประมาณเขาบอกว่าประมาณ2 เดือน3 เดือนก็ได้กลับ แต่หนูคิดว่า ถึงให้คลอดหนูก็ไม่ไปค่ะ ถ้าน้องเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ คือว่าถ้าหนูยังอุ้มแฝดอยู่แล้วน้องแฝดเขายังอยู่หนูกะว่าถ้าเกิดหนูมาหาหมอรอบครั้งนี้ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องคือว่าหนูจะ ไม่ให้เขาไปหนูจะเลี้ยงเอง
ที่คิดอย่างนั้นจริง
ค่ะ
คือยอมหย่าให้
ค่ะ
เพื่อจะได้ให้ดำเนินการทางเด็กได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่ถึงจะให้ไปคลอดที่ต่างประเทศไม่ไป
ค่ะ
ตอนนั้นตั้งใจแล้วว่าถ้าบังคับจะเลี้ยงเอง
ค่ะ คุยกับแฟนเรียบร้อยแล้วค่ะ
เลี้ยงจริง แฟนว่าไง
แฟนบอกเลี้ยงก็เลี้ยงสิ ขนาดหมาเรายังเลี้ยงเลย ถึงจะจนแต่เราก็ยังดีที่เรามีครบ ครบนี่หมายถึงว่า พ่อกับแม่ค่ะ
อ๋อนั้นรู้สึกกันจริงๆความรู้สึกก็คือถ้าไปกับคู่ชายรักชาย
ค่ะ
เขาจะไม่ครบ
ค่ะ
ก็คือไม่มีแม่
ค่ะ
พวกเรามีครบก็คือมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูก
ค่ะ ค่ะถึงจะจนแต่ก็คิดว่าน่าจะเลี้ยงได้ค่ะ
คิด แต่มันไม่ไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ครับที่คลอดก่อนกำหนด
วันที่28ค่ะ
28ที่ผ่านมา
ค่ะ
สิงหาคมเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ แล้วเกิดปวดท้องกลางทาง ก็โทรหารถกู้ชีพค่ะรถกู้ชีพก็มารับไปคลอดที่โรงพยาบาล เขาก็บอกว่า แม่ทำใจนะ เพราะว่าน้องเขาคลอดก่อนกำหนดเยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งทุกอย่างมันน้อยทุกอย่างคือว่าไม่ว่าจะหัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ย น้องเขาตัวเล็กเขาไม่สามารถอยู่ได้หรอก
ก็มันประมาณ6 เดือนกว่า
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
หนูก็พยายามบอกตัวเองว่าไม่จริงหรอก เพราะว่าน้องเขาดิ้นอยู่ตลอด น้องเขาดิ้นตลอดเลยค่ะ
รู้สึกเลยว่าสองคน
ค่ะ
ดิ้น
ค่ะ แต่ว่าหนูก็เจ็บท้องหนูก็ พยายามตั้งสติค่ะโทรไปหา ตอนที่หนูปวดท้องหนูยังอยู่บนรถบัสอยู่เลยค่ะหนูก็โทรไปหา รถกู้ชีพค่ะเขาก็ส่งรถกู้ชีพมารับหนูไปโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลประมาณ บ่ายสองครึ่ง ค่ะหนูนั่งรถจากหมอชิดเนี่ยค่ะ ไปถึงกลางทางประมาณ บ่ายสองครึ่ง รถมูลนิธิเขามารับไปก็เขาก็พูดว่า เป็นยังไงบ้างหนูบอกว่าเริ่มปวดท้อง แล้วก็มีเลือดออกทางช่องคลอด เขาก็พาหนูไปโรงพยาบาลถึง เขาก็พาหนูเข้าไปตรวจช่องคลอดค่ะ
สุด
พยาบาลนั้นก็บอกว่า มดลูกเปิด9 เซนแล้วค่ะเขาก็เรียกเขาก็เชิญแพทย์มาดู แพทย์บอกว่าแม่ทำใจนะยังไง ก็ไม่รอด
สุดท้ายเด็กทั้งคู่ก็จากไปจริง
ค่ะ
ๆเสียใจขนาดไหน
มากค่ะ
รู้สึกว่าเขาเป็นลูก
ค่ะ
แล้วได้เห็นไหมถึงแม้เขาจะเสียแล้วก็ตาม
ไม่ได้เห็นค่ะ
อ้าวทำไมฮะ
เพราะว่าในหน้าเขามาขอรับไปก่อน
เอาเด็กสองคนที่เสียชีวิตที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยเอาไป
ค่ะ ค่ะ
ในหน้ามาเอาไป
ค่ะ
แล้วเขาบอกเราว่าไง
เขาไม่ได้โทรเขาไม่ได้มาบอกค่ะ เขาแค่โทรเข้ามา บอกว่าหนูเอาเด็กไปนะ ค่ะ หนูก็คิดว่า ถ้าเอาเด็กไป แล้วทำไมไม่มาหา เขาบอกว่าหนูเอาเด็กออกมาจากโรงพยาบาลแล้วหนูกำลังกลับบ้าน หนูก็ถาม
น้อง
เขาว่าแล้วจะไปทำอะไรเขาบอกว่าจะไปทำพิธีที่วัดหัวลำโพงเขาบอกเลยค่ะ
จริงไม่จริงเราไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
จริงๆเนี่ยอยากจะทำบุญให้ลูกใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีโอกาสทำ
ไม่ค่ะ
นะฮะ สุดท้ายอยากจะบอกอะไรไหม ประสบการณ์ของเรา
ค่ะ ก็อยากบอกว่า คนที่คิดจะมาทำ อย่ามาทำเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเจอแบบหนู ที่มันไม่ใช่ฝาไม่ใช่หม้อไม่ใช่แบบคือว่าไม่ใช่ตัวคนแบบ อย่างน้อยๆคือว่ามันไม่ใช่ของคู่กัน สิ่งที่เราไม่ได้เห็นเขา เขาไม่ได้จริงใจกับเรา รู้
สุดท้ายที่ตั้งใจว่าจะอุ้มบุญ วันนี้ก็ไม่ใช่
ค่ะ
เสียใจด้วยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอบคุณนะครับที่มาเล่าให้ฟังครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ